กทำดีสุดๆเลยอะทุกคน โอ้ยเหมือนอะไรนะช็อกโกแลตอะไรนะ อันนี้มัน P&P นะมันช็อกโกแลต M&M ปะน่ารักมากน้องอยู่แบบนี้เลย เราก็เพียงใส่พวงกุญแจน้องแบบนี้นะคะ การุณาอย่าดิ้งบ่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปอยู่เนาะ ไม่น่ารักเนาะ แล้วก็แบบนี้เลยเกี่ยวแบบนี้นะคะ คือทำไมเกี่ยวยากล่ะ อย่าเกี่ยวนานเซ What นี่ แล้วก็ห้อยกระเป๋าเก๋ๆอ่ะเออมันเลิศเนาะ แล้วคือวันนี้เป็นอะไรใส่เสื้อสีเหลือง วันจันทร์เราก็จะต้องจุ่มตุ๊กตาได้สีเหลือง คือนัดกันมาเหรอ เปล่านะคะ ไม่ได้นัดเลยแต่ได้ตัวนี้เฉย ทั้งที่อยากได้สีชมพูด้วยซ้ำอะทำไมไม่เอาสีชมพูอะ งงมากแม่ โอ้โห ตัวนี้นะน่ารักถ้าใครอยากได้น้อง PM น้อง panda candy แคนใจนะ ก็ทัก inbox มาได้มีเยอะมาก ยกบล็อกก็มีจะมีราคาพิเศษเลย เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามด้วยนะ ขอบคุณนะที่เข้ามาดูทุกๆท่านเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อก็ตามนะ บ๊ายบาย น่ารักอ่ะ